ใน EP นี้เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัด mie ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ เราจะพาไปดูหินแต่งงานอันโด่งดัง พาไปกินอาหารทะเลฝีมืออามะที่มีเฉพาะในจังหวัดนี้เท่านั้น รวมไปถึงชมศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ติดตามมาพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยังอยู่ที่โอซาก้านะครับที่สถานีนัมบะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัด mie กันนะครับเดี๋ยวนั่งรถไฟไป2ชั่วโมงครึ่งติดตามครับ
สำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ เราจะเดินทางออกจากสถานีนัมบะโอซาก้านะครับด้วยรถไฟคินเทสึนะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับก็จะถึงสถานี ise ชินะครับซึ่งเป็นเมืองหลักของจังหวัด mie นะครับในสมัยก่อนเนี่ยที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีศาลเจ้า ise นะครับซึ่งมีอายุนับพันปีเลยนะครับส่วนในยุคเอโดะเนี่ยคนญี่ปุ่นจากทั่วประเทศนะครับต้องการเดินทางมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้สักครั้งในชีวิตนะครับถึงขนาดมีคำพูดที่ว่าต้องมา ise ให้ได้ก่อนตาย
และตอนนี้เราก็มาถึงสถานี ise ชินะครับซึ่งเป็น สถานีหลักของเมือง ise นะครับจังหวัด mie นะครับ ก็ มาเที่ยวเช้านะครับนอนเกือบตลอดทางนะฮะก็สำหรับจังหวัด mie เนี่ยถ้าเกิดพูดเฉพาะชื่อจังหวัดเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มัน ดังๆจากจังหวัดนี้ก็น่าจะมีคนรู้จักบ้างนะครับก็อย่าง เนื้อมัตสึซากะนี้ก็อยู่ในจังหวัด mie นะครับอย่างไข่มุกของ mie ก็มาจาก mie เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่มันอยู่ ระหว่างเมืองใหญ่ๆเนาะระหว่างโอซาก้ากับนาโกย่าเนี่ย ทำให้คนอาจจะ ไม่ค่อยได้พูดถึงมากนักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ จังหวัด mie มีอะไรเที่ยวกันบ้างนะครับ
และนี่ก็คือภายนอกของสถานี JR ise ชินะครับก็เป็นสถานีของ JR ก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะมีส่วนที่เป็นของ JR แล้วก็เป็นส่วนของคินเทสึแยกชานชาลากันนะครับ
ก็ถึงจะเป็นสถานีหลักนะครับแต่ก็เป็นสถานีที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็จะเป็น สถานีที่มีรถไฟของทั้ง JR แล้วก็ทั้งของคินเทสึนะครับ เป็น2บริษัทคนละบริษัทกันนะเวลา จะนั่งเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าเป็นของสถานีไหนนะครับก็ถ้าเป็นซื้อ JR Pass มาก็จะใช้ของคินเทสึไม่ได้นะครับก็ต้องซื้อต่างหาก โอเค เนาะก็จำเอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวที่แรกนะครับกำลังจะไปที่ศาลเจ้า futami นะฮะก็จะเป็น ที่ตั้งของไอหินคู่ที่เราเคยเห็นตามรูปนะครับว่าเป็นหินคู่กลางทะเลนะครับเป็นหินและหินแต่งงานเดินเล่นกันแถวนี้สักหน่อยนะฮะ ไม่รู้มีอะไรบ้างเล็กนิดเดียว
ระหว่างรอรถไฟนะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติของสถานีรถไฟของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะมีของฝากท้องถิ่นเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อของไปฝาก อยากจะได้ของที่เป็นของ ise หรือจังหวัด mie จริงๆเนี่ยที่สถานีรถไฟเนี่ยก็จะตอบโจทย์นะครับ
ก็ระหว่างรอรถไฟมานะครับ เมื่อกี้ก็ลองไปสำรวจพวกร้านของฝากตามสถานีรถไฟนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์จากกุ้ง lobster นะครับ แล้วก็เนื้อมัตสึซากะนะครับ ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัด mie นี้นะครับ ก็ ตอนนี้มารออยู่ที่สถานีซึ่งเป็นฝั่งของ JR นะครับ ก็ เพราะว่าอะไร เพราะว่า รถไฟของ JR เนี่ยมัน ตรงไปถึงศาลเจ้าที่เราจะไปมากกว่านะครับ ก็วันนี้ก็จะนั่งสลับกันไประหว่าง JR กับคินเทสึนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เขาก็มาตรวจตั๋วเป็นระยะนะครับ ว่าถูกบริษัทหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยว รอรถแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปที่ศาลเจ้ากันครับ
สำหรับศาลเจ้า futami Okitama นะครับก็จะเดินทางด้วยรถไฟของ JR นะครับใช้เวลา 10 นาทีนะครับไปลงที่สถานีฟุตามิโนะอุระนะครับ
ก็นั่งรถไฟมาอีก 10 นาทีนะครับ มาที่สถานีฟุตามิโนะอุระนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปศาลเจ้า futami Okitama นะครับโหชื่อเรียกยากมาก ก็เดี๋ยวเดินไปตามทางนะฮะ ก็ คนส่วนใหญ่ก็ลงสถานีนี้เพื่อมาศาลเจ้านี่แหละ เดี๋ยวเราเดิน ตามฝูงชนไปนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีวิธีเดินทางไปศาลเจ้าแห่งนี้ได้หลายวิธีนะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะเดินต่อจากการนั่งรถไฟนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินมาไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็จะเห็นป้ายนะครับ ก็เข้าสู่ถนนเลียบชายฝั่ง
แล้วเราก็เดินมาตามทางเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะทางประมาณกิโลกว่าๆนะครับ 10-15 นาทีเท่านั้นนะครับ เราก็จะมาถึง ริมฝั่งนะครับทะเล ซึ่งจะมีศาลเจ้า futami Okitama อยู่นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของหินแต่งงานอันโด่งดังนะครับ ที่เรา เห็นตามสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินเข้าศาลเจ้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหินแต่งงานกันครับ
ศาลเจ้า futami Okitama นะครับตั้งอยู่ริมทะเลในเมือง ise นะครับเป็นศาลเจ้าชินโตที่เก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพอาราเอมิทามะนะครับซึ่งเป็นเทพผู้ชี้ทางและคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ
และเราก็มาถึงตรงหินแต่งงานนะครับเมโอโตะนะครับ หิน คู่นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของเป็นโขดหินที่ โผล่ออกมากลางทะเลนะครับ แล้วก็ มีเหมือนมีเชือกที่เขาผูกคู่กันไว้อยู่นะครับเหมือนแบบ แต่งงานกันนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของ ชีวิตคู่ความรักนะครับที่ส่วนใหญ่คน ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมาสักการะกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงของจริงค่อนข้างเล็กกว่าที่เห็นในภาพนะครับ ก็สำหรับหินเมโอโตะนี่นะครับในเขาบอกว่าถ้ามาดูช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยจะสวยมากๆนะครับแต่ว่าเรามาก็สายละไม่ทันแล้วก็คงต้องอยู่แถวๆนี้นะครับถึงจะทันกับอีกช่วงหนึ่งคือตอนพระอาทิตย์ตกเย็นๆนะครับแสงก็จะสวยมากๆนะครับหรือว่าถ้าวันไหน วิวดีๆเนี่ยจะเห็นภูเขาไฟฟูจิด้านหลังด้วยนะครับแต่วันนี้เมฆเยอะนะครับก็เลยอด ก็จบแล้วนะครับสำหรับศาลเจ้าแล้วก็หินแต่งงานนะครับ เมโอโตะนะครับก็เดี๋ยว ที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป เมืองโทบะนะครับซึ่ง โอเคเดี๋ยวไปเมืองโทบะแล้วก็เดี๋ยวจะต่อรถจากโทบะเนี่ย ไปที่ กระท่อม นะครับกระท่อมคุณย่าเนาะ หรือ ama Hut นะครับที่ว่าเขาจะเป็นชาวประมงผู้หญิงที่ว่าเขาทำประมงแบบดั้งเดิมนะครับแล้วจะมีทำอาหารให้เรากินด้วยเดี๋ยวโอเคเดินไปขึ้นรถเมล์ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันที่เมืองโทบะ
สภาพรถที่ไปโทบะก็ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเป็นเมืองเล็กเนี่ยก็จะเห็นว่ารถโล่งมากนะครับ คนน้อยน้อยตามภาษาเมืองเล็กของญี่ปุ่นนะครับ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โทบะ bus station นะครับก็จะเป็นที่ที่เราจะต่อรถบัสไปที่เมืองโอซัตสึนะครับก็เป็น ที่ที่กระท่อม ama ตั้งอยู่นะครับก็ เหลืออีกสักครึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยว ระหว่างรอรถนี้ เดินหาอะไรดูไปก่อนนะฮะแต่แถวนี้ไม่รู้มีอะไรบ้างเป็นเมืองเล็กๆนะฮะ ก็สำหรับคนที่จะมาเที่ยวแบบพวกเมืองรองนะครับหรือว่าเมืองเล็กๆของญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูเวลานิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่ได้ขับรถมาเองเนี่ยคือตารางรถเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดพลาดไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลาอีกเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่า อย่างที่เนี่ยมันจะมีแบบครึ่งชั่วโมงคันนึงหรือแบบชั่วโมงละคันอย่างเงี้ยก็ลอง ดูเวลาดีนะครับเวลามาถึงปุ๊บเนี่ยก็ดูพวก รถขากลับด้วยดูเวลาให้ดีๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมีซูเปอร์มาร์เก็ต ดูซะหน่อย ก็เป็นอารมณ์แบบร้านขายของฝากนะครับ ก่อนเดินทางกลับเนาะมันก็อยู่ติดกับพวก สถานีรถไฟสถานีท่ารถเนี่ยครับ ก็ ของฝากติดไม้ติดมือนะฮะของ โทบะนะครับ ก็จะเป็นพวกกุ้งพวกอาหารทะเลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู magnet หน่อยดีกว่านะฮะ ของฝากเขาแบบน่ารักน่ารักเยอะเนาะของญี่ปุ่นเนี่ย ก็เดินเล่นนะครับ ก็ <coughs> เจอ เจลาโต้เข้าไปนะฮะ รสอิเซชะนะครับ ise ชะเป็น ชา ของจังหวัดของเมือง ise นะครับ ชาท้องถิ่นว่างั้นเถอะ ได้อยู่ และเราก็มาถึงเมืองโอซัตสึนะครับ ก็เป็น เมืองเล็กๆ เงียบๆนะครับ เงียบมากนะ น่าจะเป็นเมืองสไตล์แบบ เมืองชาวประมงเงี้ยเหรอ นะฮะ ก็เนื่องจากเรามาถึงตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ แต่เราจอง ร้านอาหารไว้ตอน บ่ายโมงนะครับ ก็เดี๋ยว เดินเล่นในเมืองก่อนนะครับ มันจะมีพวกมิวเซียม มีพวก ชายหาดอะไรงี้มั้งนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันว่า เมืองเล็กๆแห่งนี้มีอะไรให้เที่ยวชมบ้างนะครับ ไปครับ
โอซัตสึเป็นหมู่บ้านชาวประมงริมทะเลในเมืองโทบะ จังหวัด mie ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีผู้หญิงดำน้ำหรือ ama อยู่กันมากที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งยังคงใช้วิธีการดำน้ำแบบดั้งเดิม โดยไม่ใช้ถังออกซิเจน ดำน้ำด้วยลมหายใจของตัวเองนะ เพื่อจับหอยเป๋าฮื้อ หอยเม่นและของทะเลต่างๆมานับร้อยปี ซึ่งในเมืองแห่งนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเหล่า ama เหล่านี้นะครับ ตั้งแต่วิธีการดำน้ำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เรียนรู้ก่อนที่จะไปสัมผัสประสบการณ์ทานอาหารกับเหล่า ama กัน โดย ama ในโอซัตสึเนี่ยมีชื่อเสียงมากในยุคเอโดะนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งส่งหอยเป๋าฮื้อเนี่ยให้ราชสำนักนะครับ แล้วก็ในศาลเจ้า ise ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าของดีประจำถิ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านแนวกำแพงกันคลื่นก็จะมาถึงตรงท่าเรือ ซึ่งจะเป็นจุดที่เราจะมากินอาหารกันครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ ama Hut มาเอะโนฮามะนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ที่ที่ มีบริการที่ คุณป้าคุณยายเนาะมาทำอาหารให้เรากินนะครับ ในสไตล์แบบ กันเองนะครับนี่ เดินไปแล้วนะครับอยู่ในกระท่อมนี้แต่เราจองรอบบ่ายโมงไปนะฮะก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีทัวร์มาลงนะครับ เยอะเลย นะฮะ ก็ อันนี้ผมจองผ่านเว็บเนาะของโอซาสุเลยก็จะมีให้สั่งอาหารล่วงหน้าว่าจะมีเอาเซตไหนเป็นเซตอาหารกลางวันเลือกช่วงเวลานะครับ หรือว่าจะเป็นเซตน้ำชาเซตอาหารว่างนะครับ ก็ สั่ง add-on เพิ่มได้นะครับ ก็ สั่งมาแล้วบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ กลิ่นหอมมากนะฮะ เดี๋ยวรอเข้าไปกันนะครับ นะครับบรรยากาศก็ ดูบ้านๆเลยนะฮะมีเตาตรงกลาง นะครับ ก็ เซต เป็นอาหารเซตเนาะก็จะมาทีละอย่างทีละอย่างอย่างนี้ก็ สาหร่าย สาหร่าย อร่อย ก็ลักษณะก็จะเป็น อาม่าเนี่ยเขาก็จะทำนะย่างปลาย่างหอยย่างอะไรแล้วก็มาเสิร์ฟพวกเรานะฮะ เดี๋ยวรอดูอย่างแรกกัน
スクイッド。
สควีด
スクイッド、イカ、
สควีดอิกะอิกะอิกะ
イカ。こちらアジ、
อาเจีย
お酢マカロ。
แมคเคอเรลแมคเคอเรล
はい、どうぞ。
ありがとう。
ご飯とね、お味噌汁もありますのでね、言ってください。
ご飯ご飯はい
ご飯とお味噌汁。
はいก็มาแล้วนะฮะ อย่างแรกเป็นปลาหมึก มีหอย แล้วก็มีปลาแมคเคอเรลอะไรปลาทูเหรอนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีข้าวด้วยนะฮะ โอเค
はい。
คือปกติเวลาถ่ายพวกตอนกินอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะฮะ ถ่ายไงให้มันดูน่ากินวะ นี่นะก็จะมีปลาหมึก ครับ ใช้มือนะ จริงๆก็อาจจะ คล้ายๆกับอาหารทะเลทั่วไปนะครับ แต่นี้ก็ได้ประสบการณ์ คุยกับอาม่านะครับ แต่ว่าเราคุยก็ไม่รู้เรื่องหรอก ซึ่งจะกินกับหมดก่อนข้าวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นี่นะครับ หอยซาซาเอะนะครับ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอข้าวก่อนนะ ก็คุณป้าเขาก็ยังดูแข็งแรงนะฮะ ซึ่งก็น่าจะแข็งแรงอยู่เพราะว่าต้อง ดำน้ำทุกวันนะครับ ไม่รู้ทุกวันหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังดำจนอายุเท่านี้นะครับ
ซึ่งอาชีพเนี้ยก็ ตกอยู่ในความเสี่ยงแล้วกัน เพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีใครมาประกอบอาชีพนี้กันแล้วนะฮะ ก็จะเหลือรุ่นเดอะขนาดอย่างนี้นะครับ ก็ อนาคตอาจจะเป็นอาชีพที่สูญหายไปได้นะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ มาลองดูนะครับ เดินทางไกลนิดนึงนะฮะ แต่คิดว่า คุ้มที่จะมาอยู่นะครับ เดี๋ยวข้าวกำลังจะมานะครับ เมื่อข้าวมานะครับ ก็มีข้าวผัดดองมีซุปนะฮะ ก็ลุยเลยนะฮะ หอยเชลล์นะครับ หอยเชลล์โอ้โห ตัวอย่างเบิ่มนะฮะ อร่อยอ่ะ หรือเป็นเทคนิคนะครับ ให้เรา นั่งดูเขาย่างเขาทำก่อนนะครับ ให้รู้สึกหิวนะครับ พอกินก็จะอร่อย คือที่นี่เขาคงกินแบบไม่ต้องจิ้มอะไรอะเนาะ เอารสชาติ อาหารทะเลเต็มที่นะครับ โอ้โห นี่นะฮะ เนี่ยน่าจะขมตรงนี้แหละ ไส้มัน กินเลยนะครับ เนื้อเด้งมากนะครับ แต่อันนี้ก็จะมีส่วนที่ขมอยู่ เมื่อกี้ก็มีสั่งเพิ่มนะครับ ขอหอยอาวาบินะครับ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ หอยอาวาบิกับ กุ้ง ise นะครับ เพิ่มอย่างละตัวนะฮะ เพิ่มจากคอร์สที่เราจองมาไว้นะครับ ก็เดี๋ยว รอดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไง โอ้โห ค่า สดๆ นะครับ ไอ้ยา <laughs> โอ้ เมื่อกี้คุณป้าเอากุ้งกับหอยนะ เป๋าฮื้อ นะครับ เอามาโชว์เลยว่าสดเป็นๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ ย่างทั้งเป็นเลยนะฮะ ก็ ใจหนึ่งก็ดูน่าสงสารนะครับ แต่ว่า ไหนๆแล้วก็เนาะ ก็ต้องกินนะครับ เราก็จะขอตอบแทนคุณกุ้งกับคุณหอยด้วยการกินให้เกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือเป็นฟู้ดเวสนะครับ เดี๋ยวรอเขาย่างแป๊บหนึ่งฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
โอ
このお味噌、お味噌、お味噌。こっち来てね。はい。はい。これ、柔らかい。はい。
้ はい
どうぞ。
ありがとう
はい。
นี่นะครับก็มาครับกุ้ง ise นะครับเมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ ก็เขาก็จะสอนวิธีการกินนะครับ ก็ หยิบตัวขึ้นมานะครับ จุ่มกับ มันกุ้งนะฮะแล้วก็
あれ3人は取ったんのにね。
ติดไหมติดไหม ครับแล้วก็ชิม อือหือ นี่อร่อยจัด
真ん中に柱があっていかんね。
โอเคครับคุ้มละ
なんでどっちみち
อร่อยมากยิ่ง แค่ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยก็อร่อยอยู่แล้วครับ แต่พอ จิ้มกับ มันกุ้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย ป้าช่วยแกะให้ด้วยดูดิ น่ารักมากนะครับ ama
はい、どうぞ。
ขอบคุณครับ อ๋อ เนื้อตรงกล้ามนี่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยกินกันนะ แต่ว่าอันนี้คุณอาม่าแกะให้
うん、足のとこね、こうね。
อร่อยมากเลย
ちょっとすんでね、うん、美味しいの。
โอ้ยสิโอ้ยสิ มาลองอาวาบินะครับหรือเป่าฮื้อนะฮะ เดี๋ยวรอบใหม่มาแล้ว แล้วก็ยิ่งนะครับ เต็มเต็ม เนื้อมันหนึบดีเนาะ แล้วก็จะมีตรง ส่วนที่เป็นไส้มันนะครับ ถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบนะ แบบ
こういったね、セットをね、やらさせていただき
กลิ่นอายทะเลมาเต็มๆนะฮะ แวบแวบแวบ
横山もさ、桜の時期になると綺麗やけどね、今行ってそうやろ、私も桜の時期お父さん行ったやな、すごい綺麗やってな。
อร่อยมาก
今行っても景色が見えて綺麗なんよ。
มีวิดีโอ
อ๋อวิดีโอ hi
โอเค เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเป็นความรู้ใหม่นะฮะเมื่อกี้เห็น มีป้ายอยู่หน้าร้านหน้าร้านเนี่ยครับเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีกระท่อมหรือเป็น ama hut อย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการ อบอุ่นร่างกายใช่ไหมเขาก็จะมานั่งผิงไฟกันหลังจาก เก็บหอยเก็บสาหร่ายอันเนี้ยเสร็จนะครับ ก็มา มีการมาแบ่งกันมาแชร์กันในกลุ่มใช่ไหมแล้วก็ อาจจะกินข้าวกินน้ำชาอะไรท่ามกลางกระท่อมอุ่นๆครับก็จะเป็นการ อบอุ่นร่างกายนะครับ ก็เป็นสถานที่เข้าสังคมอย่างหนึ่งของพวกป้าป้าอามะนะครับ เป็นไงมีสาระไหมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้เก็บทุกอย่างนะเขาจะเก็บพวกแบบสาหร่ายใช่ไหมมีพวกปลิงทะเลมีหอยซาซาเอะหอยอาวาบินะครับ หรือเป่าฮื้อที่เรา กินไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่อามะเขาเก็บมาเป็นอาชีพเป็นเวลานานนะฮะ
อิ่มอกอิ่มใจกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาหารทะเลสดๆฝีมืออามะนะครับซึ่งหาทานได้ยากนะครับก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางต่อไปที่สถานที่อีกแห่งหนึ่งที่สำคัญมากของจังหวัด mie นะครับ
ครับมาถึงช่วงเย็นนะฮะเมื่อกี้ มาลงนั่งรถไฟ มาที่สถานีอิซุซึกาวะนะครับก็จะเป็นสถานที่ตั้งของศาลเจ้า ise นะครับซึ่งจะเป็น ศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นขนาดว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยตลอดชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องมาที่นี่ให้ได้สักหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ มา ถึง มาใกล้ถึงศาลเจ้าแล้วซึ่งถนนหน้าศาลเจ้าเนี่ยก็จะเป็นพวก ถนนคนเดินเนาะ ชื่อว่าโอคาเกะโยโกโชนะครับซึ่งจะเป็น ถนนโบราณที่จะแบบมี ของดีของเด่นของเมือง ise เนี่ยขายนะครับก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงตัวศาลเจ้านะครับก็เดินชมบรรยากาศไปก่อนครับ
ก่อนที่จะเข้าไปถึงศาลเจ้า ise ชั้นในนะครับเราก็จะผ่านบริเวณที่เป็นถนนคนเดินหรือเป็นเมืองเก่านะครับที่เรียกว่าโอคาเกะโยโกโชนะครับซึ่งเป็นถนนคนเดินที่มีบรรยากาศเหมือนย้อนยุคไปในสมัยเอโดะเลยนะครับซึ่งจะมีร้านขนมร้านกาแฟแล้วก็ร้านของฝากนะครับถ้าเรียกได้ว่าจะมาเที่ยวศาลเจ้าเนี่ยอยากจะมาหาของกินถนนนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ดูครับขนาดสตาร์บัคยังทำเป็นย้อนยุคเลย
ซึ่งเดินมาสุดถนนนะครับก็จะพบกับปากประตู ทางเข้าศาลเจ้านะครับหรือว่าเป็นเสาโทริอิไม้นะฮะก็เดี๋ยวข้ามสะพานไปก็จะถึงตัวศาลเจ้า ise ชั้นในนะครับ
ก็ข้ามสะพานอุจิบาชินะครับก็จะถือว่าเราเนี่ยเข้าไปสู่โซนศาลเจ้าด้านในนะครับหรือเรียกว่าในคุนะครับ
นะครับแล้วก็จะเดินข้ามสะพาน มายังศาลเจ้านะครับข้ามแม่น้ำอิซุซุกาวะนะครับก็จะเข้าสู่ตัว เขตของศาลเจ้าซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมี ศาลเจ้าย่อยอีกเพียบเลยนะฮะแต่ก็วันนี้ เรามาก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับก็อาจจะมีบางส่วนที่ปิดไปละคนเริ่มออกกันมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเอาเท่าที่ได้แล้วกัน นะฮะ
ก็ภายในบริเวณศาลเจ้าเกือบทั้งหมดนะครับห้ามถ่ายรูปนะครับก็จะถ่ายได้แค่บริเวณที่เราเดินตามทางแค่นั้นนะครับส่วนในสิ่งก่อสร้างสำคัญเนี่ยจะถ่ายไม่ได้เลย
พอเดินเข้ามาเรื่อยๆตามทางนะฮะก็จะมี ซอกนั้นซอยนี้นะก็จะเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าย่อยต่างๆนะครับแต่ว่าหลักๆของที่เนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าของ เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะครับอามาเทรัสุนะครับซึ่งเป็น ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็น นะจักรพรรดิของญี่ปุ่นเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าองค์นี้นะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ เป็นหลักพันปีนะครับ 1,000 หรือ 2,000 นี่แหละนะครับประมาณนี้ของศาลเจ้านี้ นะฮะ ก็ทุกอย่างดูใหญ่หมดนะครับต้นไม้ก็ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ดูทึบเหมือนแบบ ซ่อนอยู่กลางป่านะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราน่าจะมาถึงจุดที่ว่าเป็น เหมือนไฮไลท์แล้วกันเห็นในพวก รีวิวเนี่ยจะมีตัวบันไดนะครับ น่าจะเป็นเข้าสู่เขตชั้นในนะฮะ ก็จากที่ขึ้นบันไดไปเมื่อกี้ครับก็จะเป็นเหมือนบริเวณโซนศาลเจ้าด้านในเนี่ยอันเนี้ย ก็ถ่ายรูปไม่ได้นะฮะแต่ข้างในก็จะเป็นแบบศาลเจ้าที่แบบดูเก่าๆเลยนะฮะก็น่าจะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ เรา โอ้โหต้นไม้แต่ละต้นนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
เอาละครับเดินมาสักพักใหญ่ๆนะครับเรามาฟังเรื่องราวของศาลเจ้าอันนี้กันสักหน่อยนะครับศาลเจ้า ise ชั้นในนะครับหรือเรียกว่าไนคุนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆตามศาสนาชินโตนะครับที่คนญี่ปุ่นนับถือกันนะครับต่อมาเนี่ยมีเจ้าหญิงยามาโตะฮิเมโนะมิโกโตะนะครับซึ่งเป็นเจ้าหญิงจากราชสำนักนะครับได้รับมอบหมายให้มาหาสถานที่ในการสร้างศาลเจ้านะครับก็เลยเลือกพิจารณาจากความเหมาะสมของพื้นที่นะครับมีทั้งป่าเขานะครับน้ำใสบรรยากาศสงบนะครับเหมาะแก่การบูชาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะครับซึ่งเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นบรรพบุรุษของจักรพรรดิญี่ปุ่นนะครับซึ่งตลอดประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับก็จะมีจักรพรรดิและราชวงศ์เนี่ยมาสักการะในสถานที่แห่งนี้เสมอนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับศาลเจ้า ise ชั้นในนะครับจริงๆมีชั้นนอกด้วยแต่อยู่อีกที่หนึ่งซึ่งก็คงไม่ได้ไปนะฮะ เพราะว่าอยู่คนละที่แล้วก็ แสงจะหมดแล้วนะครับวันนี้ โอเคฮะเดี๋ยว น่าจะ กลับไปทางถนนคนเดินเมื่อกี้นะครับแล้วเดี๋ยวหาทางกลับโอซาก้ากันนะครับ ไม่รู้อาจจะหาอะไรกินแถวถนนคนเดินก่อนก็ได้นะ เรียบร้อยนะฮะออกมานะครับก็ถนนคนเดินก็ได้เก็บร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะ5 โมงกันแหละที่เขาเริ่มเก็บกันนะครับ อดแดกนะฮะ เหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้นะครับอันนี้เรา ได้กินเบียร์ของ ise คาโดนะครับเป็นเบียร์ของ ise นี่เองนะฮะก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อน นี่ IPA นะครับรสชาติดีเลยนะฮะ ชื่นใจชื่นใจ ตัดจบเลยแล้วกันนะครับ EP นี้ก็ ise นะครับจังหวัด mie นะครับแล้วก็วันนี้ไปหลายที่นะครับก็ เป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะครับสำหรับการมาเที่ยวนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักกันมากนัก แต่ถ้าเกิดมารับรองว่าไม่น่าจะผิดหวังนะครับก็บริหารเวลาดีๆนะครับอาจจะวันหนึ่งหรือ ค้างสักคืนก็น่าสนใจอยู่นะครับก็ สำหรับ EP นี้ก็ จบแค่นี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าไปไหนต่อโปรดติดตามนะครับน่าจะยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะฮะ ก็ก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ